แพทย์เผยรายงานเปรียบเทียบคนดื่มกาแฟตอนเช้ากับคนที่ไม่ดื่มกับอัตราการเสียชีวิตในผู้ใหญ่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Khaosod RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะ กาแฟเครื่องดื่มยอดฮิตของใครหลายคนที่มักจะมีการทำวิจัยผลของการดื่มกาแฟออกมาเป็นระยะระยะล่าสุดก็ได้มีนายแพทย์คณัฐ ครุฑกูล นายกสมาคมโภชนาการเพื่อกีฬาและสุขภาพ เผยถึงผลการศึกษาเรื่องการดื่มกาแฟที่ตีพิมพ์ในวารสาร European Heart Journal เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2025 โดยได้สำรวจความสัมพันธ์ระหว่างเวลาที่บริโภคกาแฟและอัตราการเสียชีวิตในผู้ใหญ่ชาวอเมริกัน พบการดื่มกาแฟในช่วงเช้าเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่ลดลงในการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆและโรคหัวใจเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ดื่มกาแฟเลยหรือว่าดื่มตลอดทั้งวัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าผลการศึกษานี้จะน่าสนใจแต่ยังคงต้องการการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันความสัมพันธ์นี้ เมื่อถามถึงความเหมาะสมที่แพทย์จะแนะนำให้ดื่มกาแฟกับคนทั่วไปนายแพทย์คณัฐกล่าวว่ามีรายงานทางการแพทย์หลายฉบับพบการบริโภคกาแฟในปริมาณปานกลางคือ 2-4 ถ้วยต่อวันเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่ลดลงในการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆและโรคหัวใจแต่ในความเห็นส่วนตัววันหนึ่งไม่ควรดื่มกาแฟมากจนเกินไปเนื่องจากคนไทยมีรูปร่างเล็กกว่าชาวยุโรปหรืออเมริกาจึงไม่ควรดื่มเกินวันละ2แก้วนะคะ ส่วนคนที่ไม่ดื่มกาแฟเลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดื่ม ถ้าคนที่คิดจะดื่มกาแฟโดยไม่เคยดื่มมาก่อน ควรพิจารณาถึงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น การนอนไม่หลับหรือความวิตกกังวล ควรปรึกษาแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เพื่อประเมินความเหมาะสมตามสภาพสุขภาพ ทั้งนี้การแนะนำให้ดื่มกาแฟควรพิจารณาจากสุขภาพและความต้องการของแต่ละบุคคล เนื่องจากผลกระทบของกาแฟอาจแตกต่างกันไปตามสภาพสุขภาพและปัจจัยส่วนบุคคลค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดื่มกาแฟก็คือในช่วงเช้าหรือว่ากลางวัน และหลีกเลี่ยงการดื่มในช่วงเย็น โดยกาแฟดำเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการเพิ่มแคลอรี่หรือว่าน้ำตาล และแนะนำให้ดื่มหลังจากทานอาหารเช้า เพราะกาแฟมีผลกระทบให้เกิดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร และอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ Khaosod RECAP สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ